ฟังแล้วของขึ้นกลางรายการ สุดจะทน น้องแอลลี่ถูกตำหนิเรื่องหน้าตาไม่สวยตั้งแต่ หก ขวบ เรียกว่าเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ สำหรับน้องแอลลี่ลูกสาวของอ่ำ อมรินทร์ จนตอนนี้กลายเป็นนักร้องตามพ่ออ่ำ และยิ่งโตก็ยิ่งสวยวันสวยคืน สวยขึ้นไปตามวัย แต่สวยขนาดนี้ยังถูกบูลลี่ว่าหน้าตาขี้เหร่ พร้อมทั้งเรื่องหน้าตาที่แต่ก่อนเคยโดนว่าหน้าตาไม่ดีมาตั้งแต่เด็กๆ และทั้งเป็นเรื่องที่ติดในใจมาตลอด มีใจความว่า คุณหนุ่ม มีเรื่องอะไรที่ท้อและหนักใจมากที่สุด น้องแอลลี่ ช่วงที่แบบคนที่พูดหน้าตามากที่สุด แล้วเห็นคอมเมนต์ว่าหน้าตาไม่ดีตั้งแต่เด็กเลย และมีเยอะมาก จนทำให้แม่แอฟและแม่ชมพู่ถึงกับต้องบอกว่า เดี๋ยวนะ เขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า แม่ชมพู่ถึงต้องพูดว่าอยากเห็นหน้าตาคนเม้น รวมถึงแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์อีกมากมายเลย เช่น คนที่ว่าน้องขอดูหนังหน้าหน่อยค่ะ รักแม่ชม แอลลี่หนูมีเสน่ห์มากลูก ใครบูลลี่แอลลี่อะ อยากเห็นเบ้าหน้า บอกแอลลี่ไม่สวย Hello อยากเห็นหน้าคนเม้น งง น้องน่ารักมาก Hello ต่อให้น้องไม่ใช่ beauty standard ของคนไทยบางคน แต่น้องก็หน้าตาน่ารักตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วยิ่งโตคือยิ่งสวย แต่ก่อนก็เฉยๆกับน้องนะ ยังว่าจะไปได้หรือ แต่ด้วยกิริยาท่าทางคำพูดการกระทำ น้องนอบน้อมถ่อมตน กล้า แต่ไม่ก้าวร้าว ตอนนี้หลงรักเหมือนกันแฮะ ขอชื่นชมคุณแม่คุณพ่อด้วยค่ะ น้องทั้งสวยทั้งน่ารัก อยากเห็นหน้าคนพูด มีปมแน่ๆคนนี้ ชอบคำพูดแม่ชม ถ้าอย่างแอลลี่ไม่สวย กูไม่เขียดตะป่านเลยเหรอ อย่าไปสนใจนะคะ น้องน่ารักมากๆ คนที่ว่าบ้านเขาไม่มีกระจกแน่ๆค่ะ หน้าตาแอลลี่เก๋มาก ไม่เหมือนใคร แล้วแม่ชมจะแรงเพื่อ ฮ่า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  เอิ่ม ถ้าแอลลี่ขี้เหร่อีฉันก็คงเป็นตัวประหลาดแล้วอะ แม่ง น้องอย่างสวยอย่างน่ารัก อีคนเม้นว่าน้องนี่แสดงตัวหน่อยดิ กูอยากเห็นเบ้าหน้ามึงมาก ว่าฟ้าประทานขนาดไหน น้องแอลลี่หน้าตาน่ารักมากค่ะ ออกทางดาราฝรั่งมาก สวยมาก มีเสน่ห์มาก รักน้องแอลลี่นะคะ น้องสวยมากค่ะ